โดนเลย โอ้โห ตามออกมากัดมีตัวจริง คิดว่ามันจะมีนะ อืมมาเลย ตัวนี้ มีจริง คิดว่ามันจะมีนะ ดูดเบาๆเลย หย่อนลงไปโดนเลยครับ <laughs> น่าจะช่อนแหละ โอ้โห ดู นี่แหละ โดน บอกแล้ว อือมา ช่อนตัวสวยอยู่นะ มา สุดยอด
I've been looking for a way out. I'm sick of feeling like I'm way down. Stuck in the middle of a large crowd. I just gotta fight and claw my way and then break out. Adrenaline in my system, I just wanna be different, I just wanna be winning. I've had this fight since the beginning, got a mind with no limits, but sometimes I forget it. Look at myself in the mirror, I just wanna see clearer. I can feel the
อากาศดีมากครับผม สุดยอด ดีครับ ผมเจอกับผมอีกแล้วนะ ผมเจด OverRoad นะครับ ก็วันนี้นะครับผมเนี่ย อากาศดีมากครับผม มีเวลาว่างช่วงเช้าๆเลยนะครับผม กะว่าจะมาซ้ำหมายเดิมนะครับ วันที่ได้ชะโดนะครับ รอบที่แล้วครับ ก็มันมีตัวกัดอยู่ครับ แล้วก็มีช่อนบ้างนะครับ แต่คือเวลาวันนั้นเวลาน้อยครับผม ก็ตีได้แป๊บเดียวก็ค่ำวันนี้ก็เลยตั้งใจที่จะกลับมาซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีผลงานไหมนะ แต่อากาศค่อนข้างดีเลยครับ อากาศดีมากเลยเช้าๆนะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันเลยครับผม ไปลุย มาครับผม ลุย เราตีช่อนดูก่อนนะ เช้าๆนะ จะจะได้ลุ้นอยู่ เชไม่แน่ใจว่าน้ำมันขยับขึ้นไหม เหมือนน้ำมันขยับขึ้นเลย แต่ไม่น่าจะใช่ ปะเห็นปลาขึ้นอยู่ไม่รู้ว่าปลาช่อนหรือปลาชะโดไล่มาไล่มา เห็นตัวแล้วครับผม ไล่มาจริง ขยับไปเรื่อย ไม่รู้ว่าปลาอะไร ยังไม่เคยเข้ามาลึกนะ หาเหลี่ยมตีดู ไม่รู้ว่าจะมีช่องไหมนะครับ เราหาเหลี่ยมเผื่อได้ตีปลาช่อนดู น่าโดนนะช่องนี้ หย่อนลงไปโดนเลยครับ <laughs> น่าจะช่อนแหละ โอ้โห ดู <laughs> ไม่ได้กด record เลยนะ สุดยอดไซส์ดีด้วย โอ้โห โอ้โห ช่อนตัวนี้ เออ กัดเป็นฟ้าลั่นเลยครับผม ไม่ได้กด record นะกะว่าตีลงไป ลองดูเฉยๆนะกัดจริงๆนะดู <laughs> ไซส์สวยเลย นึกว่ามันกัดไม่โดนนะครับโยนลงไปแล้วเหมือนมันดูดเลยครับผมกัดเลย ลดคันนิดนึงแล้วก็วัดสวนเลยนะ <laughs> สุดยอดปลาตัวแรกเดี๋ยวตามหากันต่อครับชะโดเงียบๆนะเดี๋ยวเราน่าจะเน้นเป็นช่อนไปเลยนะโอเคสุดยอดลุยต่อเลยครับผม เป็น jerkbait ดูครับ สลับสลับกัน น่าจะได้ลุ้นอยู่ ขยับไปเรื่อย อู้กัดไม่โดน อู้ย เห็นไหมบอกแล้ว เห็นจุดแล้วเห็นจุดแล้ว อยู่แถวนั้นจริง ไม่ไม่เบ็ดยังไม่เปิดเลย โอ้กัดเลย นี่แหละ โดน บอกแล้ว อือหือ มา เจอเบ็ด ได้ผล มาเลย อ่ะ ตรงเนี้ย ช่อนตัวสวยอยู่นะมา โอ้โหกระสงอ่ะ ก็ว่าอยู่ เป็นปลากระสงนะครับผมโอ้โหเจิกเจิก โอ้โหเต็มเต็มเลย ใสสวยนะประมาณห้าขีดได้แล้ว โอ้ ใสสวยเลยครับประมาณห้าขีดได้เลย โอ้ รอบแรก โยนไปแล้ว มันกัดเลยนะครับผมเจิกเจิกนิดเดียว สุดยอดเลย ฟ้าลั่น jerkbait ครับโอ้ ยอด สุดยอดครับผม มีตัวนึกว่าช่อนใหญ่นะครับผมเห็นกระสงนะไซส์แบบประมาณห้าขีดได้เลยลุยกันต่อเลยครับผมสุดยอด ว่าช่อนใหญ่ดูดเลย อาศัยเซนส์คันช่วยนะผมแทบไม่เห็นมันกัดเลยนะ พอมันกัดแล้วมันจะ เซนส์มันจะ อยู่ที่มือเลยครับผม ลดนิดนึงนะว่าสวนเลยนะ สุดยอดเลย สองแต้ม ป่ะครับเดี๋ยวเรา ขยับย้ายหมายนิดนึงนะครับผม ประมาณแปดโมงกว่าๆแล้วยังพอมีเวลานิดนึงเนี่ยครับผมไป จะมีช่อง ทางลงคลอง ปล่อยน้ำลงเผื่อมีปลาช่อน ปลาเล็ก ปลาเล็กเยอะมาก ปากท่อปากท่อมีลุ้นเยอะ มีปลาขยับ มันจะกัดไหมเพราะว่าอาหารมันเยอะมาก ด้วย โดนเลยโอ้โหตามออกมากัดมีตัวจริง ไม่ใหญ่มากนะ เชื่อ ปลาช่อนฮะ ช่อนหยุดตะลิ่งนะครับน้ำมันลดลงนะตีขึ้นไปตรงที่น้ำมันไม่ไหลนะครับได้ผลครับตัวเล็กนะครับเราปล่อยนะตัวนี้ ใส่ปากเห็นไหมเราปล่อยครับเดี๋ยวเราหาตัวใหญ่กันนี้ ปล่อยเลยเห็นขอโยนครับ โดนไม้ ไปเลยโอเคครับตี วิธีดูหมายปลาช่อนก็ เนี่ยตรงที่น้ำมันไหลนะฝั่งนี้นะเราตีไปจุดที่น้ำมันไม่ไหลอ่ะปลาช่อนมันจะอยู่แอบซุ่มกินลูกปลามันจะอยู่จุดที่ไม่ลึกนะไม่เกินหนึ่งเมตรอ่ะโดนจนได้ หาไหม ถ้าจะมีอีกอ่ะ พุ่งออกมาจากฝั่งนะเมื่อกี้ ซุ้มสวยนะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น ทีชโดดูผมเห็นเป็นเป็น ซุ้มๆเป็นกอกอไผ่ล้มๆนะ น่าจะได้ลุ้นอยู่ ลองดูครับเวทคันเล็กด้วยนะ แปดสิบหกนะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงให้มันกัดก่อนแล้วกัน ชะโดมันไม่ค่อยจุดจุดไหลๆ ตีเดี๋ยวต้องหาจุดที่น้ำนิ่งๆหน่อยนะ ป่ะครับผมเดี๋ยว เราขยับไม้ไปดูนะแวะเช็คไปนะตรงนี้ก็ได้ปลาช่อนตัวเดียวนะไล่ตีก็เงียบๆอากาศร้อนมากตอนนี้ คิดว่ามันจะมีนะ อืมมาเลย ตัวนี้ มีจริงคิดว่ามันจะมีนะดูดเบาๆเลย มา สวย ตัวไม่ใหญ่นะตัวไม่ใหญ่นะ สุดยอดแต้มที่สองไม่คิดว่ามันจะมีนะครับร่องข้างทางนะโอเคเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยเอาไปปล่อยนะครับน้ำมันน้อยนะใส่กล่องโฟมนะครับกะว่ามาเช็คหมายเฉยนะตีดูพอดีขับผ่านแล้วมันเห็นนะเลยจอดดู โอ้มีตัวจริง น่าจะรอดเลย อ่ะ โอเค กัดเบาๆเลยนะเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าตื่นไปยัง เท็กซัสเนี่ย ส่งนิดเดียวนะผมลดคันแล้วก็ วัดเลยนะครับผมเต็ม คอเลย เดี๋ยวปลาไปปล่อยนะครับ ไปปล่อยนะ แล้วเราปล่อยลงไปเลยนะครับให้มันไปโตนะเจอกันใหม่ไอ อ่ารอดแน่นอนโอเคโอเคครับผมตัวเมื่อกี้ก็ปล่อยแล้วนะมันน้อยนะตกมาอีกที่หนึ่งแล้วก็กะว่าจะเอาตั้งใจมาปล่อยนะเพราะว่าอยู่ตรงนั้นน้ำมัน แห้งนะครับเดี๋ยวหน่อยมันก็ไม่คงไม่รอดนะโอเคครับสำหรับทริปนี้ก็ คงเท่านี้นะครับสำหรับทริปเช็คหมายสั้นๆนะครับผมมีเวลาประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับผมเดี๋ยว ขอตัวกลับก่อนนะครับยังไงเดี๋ยว เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับโอเคครับผม